กูดอยู่ฮะอย่ากูดฮะ มีท่าแทงด้วยฮะ ท่ากระโดดขึ้นแทงนะ โว้เด้อ นี่คือเกียวบูฮะ ไม่ยอมด้วยนะฮะ ไม่ยอมง่ายๆ ไม่ยอมง่ายๆฮะ ไม่เคยยอมอะไรง่ายๆ เอาละฮะ ต้องชนะให้ได้ฮะ นี่คือเกียวบูฮะ เราก็ปราบได้แล้วฮะนี่คือเกียวบูฮะ ชนะแล้วนะครับนี่ฮะนี่คือ